เรียนนายแพทย์เอกชัยเพียงศรีวัชรา ประธานคณะกรรมการคัดเลือกผลงานอสม.ดีเด่นระดับชาติ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่นจังหวัดสงขลา สาขานมแม่และอนามัยแม่และเด็ก อสม.รอมะละกัสเสมิ
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร
ทำด้วยจิตกุศลช่วยปวงชนเพื่อเป็นทานอสม.หมายมั่นสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม.มุ่งมั่นต่อ งานที่อันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเอ่ย